ที่อิรฟานลงออฟไลน์ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับการ fangirling over พี่นายนะคะพวกเขาอิรฟานรู้ว่าหนูเป็นแฟนคลับของพี่นายตอนนี้เขากำลังทำ social media break
ทางด้านของแอนโทเนียโพซิ้วค่ะออกมาตอบแล้วนะคะคำถามที่หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าทำไมแฟนหนุ่มของแอนโทเนียถึงลบรูปเกลี้ยง IG เลยหลังจากที่ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะแอนโทเนียเองเขาก็แบบกรี๊ดกราดนายณภัทรคนก็สงสัยว่าเฮ้ยงอนกันหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ซึ่งแน่นอนว่าแฟนหนุ่มนักฟุตบอลสังกัด BG ปทุมยูไนเต็ดของแอนโทเนียโพซิ้วนะคะสาวงามตัวแทนจากประเทศไทยดีกรีรองอันดับ1 Miss Universe 2023 แล้วก็ Miss Universe Thailand 2023 เนี่ยซึ่งปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนแอบติดตามแล้วก็แฟนแอนโทเนียเนี่ยอยู่ๆก็คือหลายคนสงสัยว่าทำไมถึงลบรูปออกจาก IG หมดเลยเหลือแค่ภาพตอนที่เตะฟุตบอลแล้วก็ใส่ชุดสีแดงเท่านั้นทำให้หลายคนพากันอยู่ไม่ติดว้าวุ่นเลยแบบเฮ้ยอะไรหรือเปล่าเขาหึงหวงกันหรอทะเลาะกันหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือก่อนที่แฟนแอนโทเนียเขาจะลบภาพออกใช่ไหมคะทางด้านของแอนโทเนียเขาก็ไปออกรายการแล้วเขาก็แสดงตัวว่าเนี่ยตัวเขาเองเป็นแฟนตัวยงของหนุ่มนายณภัทรซึ่งเป็นนักแสดงสุดหล่อลูกสาวของแม่หมูพิมพกานะคะแถมก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนว่าเธอก็กรี๊ดเราผู้ชมค่ะเหมือนเราเจอดาราคนหนึ่งเนาะมันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันชอบเขาว่าฉันกรี๊ดกราดเขานะคะแอนโทเนียเขาก็เปิดใจถึงแฟนหนุ่มเขาเนี่ยบอกว่าเนี่ยมันเขาก็รู้อยู่แล้วแฟนหนุ่มเขารู้อยู่แล้วแต่ก่อนหน้านี้ที่ไปแข่งค่ะก่อนที่ไปประกวดนะคะแฟนหนุ่มของแอนโทเนียเนี่ยเขาก็บอกกับแอนโทเนียเหมือนกันบอกว่าอย่าลืมฉันแล้วกันนะซึ่งตัวแฟนของแอนโทเนียเนี่ยก็มีการนั่งเชียร์กับเพื่อนๆเขาตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่ที่เกาหลีไปแข่งแล้วก็บอกว่าตอนที่แอนแข่งอยู่เนี่ยเขาร้องไห้เลยเขาภูมิใจมากๆที่มาถึงจุดนี้ได้เขาอยู่กับแอนตั้งแต่ก่อนแอนจะเข้าประกวดอีกเขาเห็นความพัฒนาของแอนตอนที่ร้องไห้เนี่ยตอนที่แบบ รู้สึกว่าแอนไม่มั่นใจในตัวเองเขาเนี่ยแหละก็อยู่ข้างๆแอนคอยผลักดันแอนเขาภูมิใจแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะหลายคนก็เอ๊ะอะไรนะแอนเนี่ยยังไงกันแน่เนี่ยคือทางด้านของแอนโทเนียเขาก็ออกมาตอบแล้วนะคะว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับการที่เขาไปกรี๊ดการ์ดนายณภัทรเนี่ยไม่ได้เกี่ยวเลยมันไม่ได้มีอะไรเลยซึ่งแฟนเขาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าแอนโทเนียเป็นแฟนคลับของนายณภัทรซึ่งมันไม่ได้มีอะไรที่แบบเป็นเรื่องดราม่ามันไม่ได้มีอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่เลยก็อย่างที่บอกในต้นคลิปนะคะที่เธอออกมาอธิบายแล้วว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวเลยเขาแค่ต้องการแบบเหมือนต้องการ renovate IG อะไรอย่างเงี้ยนะคะเธอก็ออกมาตอบชัดเจนแล้วนะคะเอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันค่ะว่าไม่ได้มีดราม่าจริงๆค่ะ
ที่อิรฟานลงออฟไลน์ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับการ fangirling over พี่นายนะคะพวกเขาอิรฟานรู้ว่าหนูเป็นแฟนคลับของพี่นายตอนนี้เขากำลังทำ social media break so it's like ไม่เกี่ยวกันเลยแค่อยากเคลียร์เรื่องนี้นะคะ เห็นหลายคนไปสรุปกันเองว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น แต่มันไม่มีอะไรเลย เขารู้ตั้งแต่แล้วว่าหนูเป็นแฟนคลับของพี่นาย ก็แค่นั้นนะคะ มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เลย